กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Chaos Zero Nightmare ครับ โดยคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปสรุปแนวทางการปั้นน้อง Chizuru กันบ้างนะครับนะ Chizuru ปั้นยังไง มีรูปแบบการเล่นแบบไหน รูปแบบในส่วนของทีมที่ Chizuru สามารถเล่นได้ดี มีอะไรบ้างครับผมคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันบ้างนะครับนะแต่ก่อนอื่นครับผมหากต้องการเติมเงินเกม Chaos Zero Nightmare ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย โดยอย่างแรกครับเราจะมาอธิบายรูปแบบการเล่นของตัวน้อง Chizuru กันก่อนครับ โดย Chizuru ครับผมนะจะเป็นการเล่นแบบการโจมตีเพื่อสะสม stack ครับ และก็จากนั้นพอ stack สูงถึงระดับหนึ่งก็จะทำการสร้างการ์ดออกมาครับ ซึ่งการ์ดตัวส่วนนี้เนี่ยจะยิ่งเพิ่ม damage มากขึ้นครับผมนะตาม stack ที่เราสะสม ดังนั้นเนี่ยยิ่งเราสามารถสะสม stack ได้มากขึ้นเท่าไหร่ครับนะตัวของ Chizuru ครับผมก็จะยิ่งตีแรงมากขึ้นตาม step ไปเรื่อยๆนะครับนะเพียงแต่ว่าการที่จะสะสม stack ได้เนี่ยตรงส่วนนี้ต้องมีการแปะในส่วนของตัว curse ไปก่อนนะครับนะเพื่อทำการให้เราเนี่ยทำการโจมตีสะสม stack เพิ่มมากขึ้นนะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้นะโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดครับผมขอตัว Chizuru กันก่อนนะครับโดยการ์ด3ใบแรกครับผมขออธิบายคร่าวๆเลยครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมเป็นการ์ดโจมตีนะครับผมนะที่ปั่นฮิต2ฮิตนะครับนะและก็การ์ดโล่ครับนะรวมๆก็มีแค่นี้นะ ต่อไปครับผมเราจะมาพูดในส่วนของการ์ด key ของตัว Chizuru กันก่อนครับการ์ด key ของ Chizuru ครับผมหลักๆเลยจะมีทั้งหมด2ใบครับนะก็คือใบแรกครับคาบิเฟมนะครับนะโดยการ์ดใบนี้ครับผมนะก็ทำการโจมตีศัตรูนะครับผมนะความเสียหาย 102%ครับนะจากนั้นก็จะทำการแปะ curse นะครับนะให้กับศัตรูครับซึ่ง curse ตัวส่วนนี้เนี่ยเมื่อเราทำการโจมตีใส่ตัวละครซ้ำนะครับนะก็จะทำในส่วนของ stack bind นะครับผมนะบนแต่ stack นะครับนะก็จะได้ stack Wish of Wish มานะครับนะว่า Wish of Wish ครบถึงระดับหนึ่งครับผมก็จะสามารถสร้างการ์ดในส่วนของ Shadow Moon นะครับออกมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะสะสม stack ครับนะก็จะสตาร์ทครับผมด้วยการ์ดของคาบิเฟมนะครับถ้าเกิดเราไม่แปะการ์ดใบนี้แล้วก็ทำการโจมตีไป stack ก็จะไม่ได้มานะครับดังนั้นการ์ดใบนี้จึงมีผลครับผมในส่วนของการเล่นของตัวน้อง Chizuru อย่างมากเลยครับนะ แล้วก็ต่อมาครับผมนะซุคุโยมิครับผมอันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะก็เป็นการได้ stack ครับนะในส่วนของ stack Wish of Wish นะครับนะก็คือ Wish of Wish ครบ 5 อันเนี่ยก็จะได้ stack bind 1อัน ดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับมันก็เป็นการแค่ปั๊มในส่วนของ stack Wish of Wish นะครับนะให้กับการโจมตีใบถัดไปครับ โอเคครับต่อไปครับผมอันนี้คือการ์ด key หลักเช่นเดียวกันนะครับนะขอตัว Chizuru นะครับนะโดยหลักๆเนี่ยเมื่อเราไล่การ์ดไปนี้ครับผมนะตอนเข้า turn ทุกครั้งครับผมนะก็ทำการสุ่มลดค่า cost ในการ์ดในมือของเราครับนะของเพื่อนของเรา1ใบนะครับนะดังนั้นเนี่ยพูดง่ายคือพอเราการ์ดไปนี้ปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้ไปนะครับนะการ์ดในเพื่อนของเราเนี่ยที่เป็นการ์ดเขียวเพื่อนของเราเนี่ยจะลดค่า cost ลดลง1นะครับนะแต่เราก็ได้ stack ครับผมในส่วนของ อีบิมาด้วยนะครับนะอันนี้เป็น stack ที่ความสามารถที่ส่งผลทำให้เราไม่สามารถ gen AP ได้นะครับนะการ์ดใบนี้นะแล้วก็ได้รอครับผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเราสะสม stack ครบเนี่ยก็จะได้ในส่วนของการ์ด Shadow Moon นะครับนะ หรือจะเป็นในส่วนของ Shadow Moon พัดขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดเราต้องการ gen AP ครับผมเราต้องทำการตีศัตรูครับผมให้สถานะเกราะแตกนะครับนะเมื่อศัตรูเกราะแตกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ AP gen มา 1 อันนะครับนะ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไล่การ์ดใบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้การ์ดที่มีการเพิ่ม AP ได้นะครับนะวิธีการเพิ่ม AP ของเราครับมีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือการตีให้ศัตรูเกราะแตกครับนะเท่านั้นเอง รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมโอดิฮันนะครับนะอันนี้ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากมายครับผมเป็นการ์ดโจมตีที่มีฮิตเยอะมากนะครับนะก็สามารถโจมตี1ทีได้ถึง3ฮิตและก็ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผม 30% ครับนะเมื่อเรามีในส่วนของ stack bind นะครับนะยิ่งเรามี stack bind เยอะครับผมนะการ์ดใบนี้ก็จะยิ่งเพิ่ม damage เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะ ต่อไปครับผมเป็นในส่วนของ Shadow of the Moon ครับ Shadow Moon ครับผมนะเริ่มต้นมันจะมีขั้น 1 กับขั้น plus นะครับนะโดยหลักๆเลยเนี่ยก็คือเมื่อเราทำการนะครับผมโจมตีไปเมื่อก็จะตีแค่ 58% นะครับผมและคูณ 20 ครับผมตามจำนวนการ์ด bind stack ของเราที่เรามีอยู่นะยิ่งถ้าเกิดเรานะครับผมนะมี bind stack มากกว่า 3 ขึ้นไปนะครับนะเราก็จะกลายเป็นการ์ด Shadow Moon Plus นะครับนะโดย Shadow Moon Plus ครับผมหลักๆเลยเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นและก็มีฮิตเยอะขึ้นครับและก็มี Effect Recovery นะครับนะ 5% ตาม Max HP แล้วก็เพิ่ม 20% นะครับผมนะตาม stack bind ต่างๆนะครับดังนั้นหลักๆเลยก็คือเราต้องพยายามครับผมนะตีให้เยอะๆฮิตเยอะๆเข้าไว้นะครับนะ มาต่อกันในส่วนของ Epiphany กันบ้างนะครับนะ Epiphany ของ Chizuru มีใบไหนบ้างที่น่าสนใจมาเริ่มกันเลยครับขอเริ่มที่ใบแรกครับผมนะใบ key หลักของเราครับผม Kami Flame นะครับนะโดยหลักๆครับผมนะ Epiphany อันแรกครับนะจะเป็น Epiphany ที่ผมแนะนำมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าสามารถปัด stack ได้ดีมากถ้าเกิดคุณมีการ์ดที่ฮิตเยอะพอนะครับนะโดยหลักๆก็จะเป็นการสร้าง damage 153% นะครับผมแล้วก็ทำการเป้าหมายศัตรู1ตัวติด curse นะครับนะซึ่ง curse นี้ครับผมจะสามารถได้เพิ่มมากขึ้นครับผมเมื่อเราทำการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก1ฮิตนะครับนะพูดง่ายคือถ้าเกิดเราตีฮิตเยอะเท่าไหร่ครับนะก็เราสามารถเก็บ stack ได้เยอะขึ้นถ้าเกิดการ์ดใบไหนของเรามีฮิตเยอะๆครับผมพวกฮิต4ฮิตหรือฮิต3ฮิตและพวกนี้ก็สามารถ stack ได้ง่ายขึ้นครับดังนั้นใบนี้จึงเป็นใบที่ผมแนะนำมากที่สุดเพราะว่ามันสามารถ stack hit ได้ง่ายมากนะครับนะ ต่อมานะครับผมนะก็คือสร้าง damage ครับผม 153% แบบเดียวกันครับนะแล้วก็ทำให้เป้าหมายศัตรู1ตัวติด curse นะครับนะเพียงแต่ว่า curse อันนี้เนี่ยจะได้เบิ้ลครับผมเมื่อมีการลดค่า cost ในส่วนของตัว unit ใบนี้ลดลง1นะเอาจริงก็ต้องบอกว่ามันก็ใช้งานได้แหละครับนะเพียงแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันยังยุ่งยากอยู่ดีแล้วก็ไม่สามารถปรับ stack ได้ง่ายๆนะ ต่อไปนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมอันนี้ก็แค่โจมตีแรงนะครับผมนะ 184% ครับผมแล้วก็มี damage ที่แรงมากขึ้นนะครับนะ ใบนี้ยิ่งโคตรไม่แนะนำเลยครับนะค่า cost 2ครับผมนะทำการโจมต้องบอกว่าทำการ สร้าง Shadow of Blue Moon นะครับผมก็คือสร้างการ์ดใบนี้ออกมานะครับนะก็ทำให้เราสามารถที่จะเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นแต่จ่ายค่า cost 2ครับนะแล้วก็เป้าหมายศัตรู1ตัวติด curse นะครับนะก็พุ่มตัวว่าค่า cost แพงเกินไปครับนะโดยส่วนตัวแล้วนะ <laughs> เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ ต่อไปครับผมอันนี้ง่ายๆครับผม Exhaust เลยครับผมนะก็ทำการสั่งเป้าหมายหนึ่งตัวติด curse นะครับนะและเมื่อใดก็ตามที่ตัวละครเป้าหมายที่ติด curse ครับผมนะถูกทำให้แพ้นะครับหรือก็คือตายได้เองครับนะก็จะทำการสร้างการ์ดใบนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วการ์ดใบนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะเป็นการที่เรียกว่าเราสามารถไล่ skill ติด curse ได้อย่างต่อเนื่องนะครับนะเวลาตายปุ๊บก็สร้างการ์ดใบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะ ดังนั้นครับผมในส่วนของ Epiphany ครับผมที่ผมแนะนำจริงๆนะก็หลักๆก็จะมี2ใบครับผมก็คือใบนี้นะครับนะก็คือตีแล้ว add hit นะครับผมตีฮิตแล้วได้ add เพิ่มนะอีกใบนึงครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ แปะ curse ครับผมแล้วก็ศัตรูตายก็สร้างขึ้นมาแนะนำ2ใบนี้นะครับลองมาครับผมนะก็น่าจะเป็น2ใบนี้นะก็คือเพิ่มในส่วนของตัว damage แล้วก็มีการ stack เพิ่มขึ้นเมื่อมีการลดค่า cost แล้วก็เน้นในส่วนของตัว damage ไปเลยใบสุดท้ายที่ไม่แนะนำครับผมก็คือใบนี้นะครับนะค่าไล่แพงไปแล้วก็ไม่ได้ในส่วนของตัว damage ครับผมเป็นการแค่สร้าง curse แล้วก็สร้างการ์ดเฉยๆนะครับจ่าย2ค่อนข้างจะถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ครับ top ก็คือ2ใบนี้ลองมา2ใบนี้แล้วก็ห่วยสุดคือใบนี้ครับ ไปต่อเลยครับนะ ซึคุโยมิครับนะซึคุโยมิเป็นการ์ดปั๊ม stack นะครับผมนะ Wish of Wish หรือก็คือสะสม stack ครบก็จะได้ค่าบายนะครับออกมา อันแรกครับผมมีอะไรบ้างไหมครับนะเป็นการเพิ่ม3 stack ครับนะจากปกติเป็น2 stack ขึ้นเป็น3 stack ในส่วนของการโจมตีใบถัดไป ต่อไปครับผมจะเป็นในส่วนของการปั่นฮิตนะครับนะจะได้ในส่วนของ stack Wish of Wish ครับผมตามจำนวนฮิตที่เราโจมตีนะครับนะ โดยจะคิดเป็นฮิตต่อฮิตเลยครับนะถ้าเกิดการ์ดของเรามีฮิตเยอะนะครับนะก็จะสามารถ stack hit ตรงส่วนนั้นได้เยอะนะครับนะแต่ได้แค่ใบถัดไปเท่านั้นนะก็ถ้าเกิดสมมติการ์ดใบต่อไปของเราเนี่ยมี4ฮิตนะครับผมนะการ์ดใบนี้ก็ stack hit ได้เยอะมากตามไปด้วยครับต่อไปครับผมนะก็คือจะได้ในส่วนของ hit 2 hit นะครับผมนะให้กับการ์ด Moonlight นะครับผมหรือไม่ก็ Moonlight Plus นะครับนะเพิ่มในส่วนของอันนี้เป็นการเพิ่มฮิตครับผมให้กับการ์ด Moonlight กับ Moonlight Plus ครับผมให้ตีแรงขึ้น ต่อไปครับผมนะก็คือจะเป็นการเพิ่มนะครับผมในส่วนของWish of Wish นะครับผมนะให้กับการ์ด attack ของเรานะครับผมในมือนะใน turn นี้นะ และก็สุดท้ายครับผมเป็นการ์ด unit แบบการ์ดรอด้วยนะครับนะเมื่อใดก็ตามครับผมที่มีการโจมตีนะครับผมนะก็ได้จะ stack Wish of Wish ขึ้นมาทันทีนะครับนะเอาจริงก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการที่ดีนะเพราะว่าใช้แล้วก็อยู่ยาวนะครับนะแล้วก็แน่นอนครับผมว่ามันก็มีค่า cost ที่ต้องจ่ายตามไปด้วย ก็แล้วแต่ชอบครับ โดยส่วนตัวแล้วครับผมแต่ละใบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างออกไปครับอยู่ที่รูปแบบการจัดของ deck เรานะครับนะถ้าคิดอะไรไม่ง่ายครับผมนะก็ basic ก็คือใบนี้ก็คือไม่มีอะไรมากมายก็คือจ่ายศูนย์ได้3 stack คือจบนะครับนะอันนี้ถ้าเกิดเรามีการ์ดที่สามารถปั่นฮิตได้เยอะด้วยการ์ดใบเดียวนะครับนะใบนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมาก ส่วนอันนี้ก็จะหนักไปทางสายของ Shadow Moon นะครับนะอันนี้ก็เป็นการการ์ดปั๊ม stack ในมือนะครับนะส่วนอันนี้ก็จ่ายเริ่มต้นแต่จบนะครับผมใช้ทีเดียวยาวๆนะครับนะก็โอเค ว่ากันไปยิ่งถ้าเกิดเราเล่นการ์ดของสายรีมด้วยนะครับผมนะใบนี้ก็เป็นรีมด้วยก็ทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นครับใครที่เล่นสายรีมนะก็สามารถเลือกการ์ดใบนี้ครับผมเป็นสายได้เช่นเดียวกัน ใบถัดไปนะครับนะก็จะเป็นการ์ดผูกกันบ้างนะครับนะโดยการ์ดผูกครับผมต้องบอกว่ามีรูปแบบการเล่นที่ดีหลายอันเลยนะอยู่ที่เราเลือกว่าเราชอบแบบไหนครับโดยปกติเนี่ยจะเป็นการลดค่า cost 1ใช่ไหม1ใบแต่คราวนี้ครับผมนะจะเป็นลดค่า cost 2อ่ะครับผมก็บอกว่าลดค่า cost 1ให้กับตัวละคร2ใบนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะให้เราสามารถ stack เล่นง่ายดีครับนะก็เอาไป combo นะครับผมนะกับการ์ดของคาบิเฟมก่อนหน้านี้ได้นะ อันนี้ต่อไปครับผมนะก็คือจะเป็นการนะครับนะ เมื่อเริ่มต้นครับผมนะและเมื่อใดก็ตามครับผมที่มีการใช้การ์ด Shadow of the Moon นะครับผมนะก็ทำการลดค่า cost ไปถัดไปได้เลยครับนะแต่ต้องเป็น Shadow of the Moon พัดด้วยนะครับนะใบนี้ค่อนข้างถือว่าใช้งานยากครับนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นการ activate ครับผมนะ random การ์ดเพื่อนของเรา2ใบนะครับนะก็เรียกว่าถ้าเกิดเรามีการ์ดเพื่อนของเราที่มีค่าร่ายแพงนะครับผมนะก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆพวกค่าร่าย1ค่าร่าย2นะครับนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนของเราเป็นการ์ดค่าร่าย0อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับก็ต้องดูว่าเพื่อนของเราเนี่ยมีการใส่การ์ดอะไรบ้างใน deck นะครับนะถ้าเกิดการ์ดใบนั้นเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ แพงนะครับผมนะการร่าย activate 2ใบครับผมก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับนะ แต่ก็ต้องดูศัตรูด้วยนะ เพราะบางครั้งไปเจอศัตรูที่เมื่อมีการใช้ action card และค่าร่ายแพงขึ้นเนี่ย เจอใบนี้ขึ้นไปครับผม โอ้โห บนมือนี่คือแพงหูฉีกแทบจะไล่อะไรไม่ได้เลยครับนะเพราะว่ามันไปไล่สตาร์ทก่อน2ใบ กลายเป็นค่า cost ของเราทุกใบแม่งบวก2หมดเลย อันนี้ก็สู้ยากเหมือนกันนะ เวลาใช้ก็ต้องดูศัตรูนิดหนึ่งนะ แต่ผมยอมรับว่าผมชอบใบนี้นะ เพราะว่าบางครั้งนี่คือมันไปติดพวก combo การ์ด Forbidden นะครับนะโคตรคุ้มค่าเลยครับนะ ต่อไปครับผมนะก็จะเป็นการ์ดนะครับผมนะ activate ครับผมการ์ดค่าร่าย2ครับผมเป็นของลีมนะครับนะอันนี้ก็สลับสาย deck ดีมโดยเฉพาะครับ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่าลีมมันก็มีไม่กี่คนนอกจากคุณจะเป็นดีมล้วนนะ แล้วก็สุดท้ายครับผมนะก็คือจะเป็นการลดค่าร่ายการ์ดของเรา1ใบนะครับนะที่มีค่าร่าย2ขึ้นไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นการลดหลักใบเดียวครับดังนั้นเบ็ดเสร็จแล้วครับนะถ้าจะให้แนะนำจริงนะครับผมนะก็จะมี1ใบครับผมก็คือลดค่าร่าย1นะครับนะ2ใบนะครับนะ แล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของ activate ครับผมค่าร่าย2นะครับนะอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ หรือจะเป็นในส่วนของ ลดค่าร่ายตรงส่วนนี้ก็ได้ครับหลักๆผมแนะนำ2ใบนี้นะถ้าได้อันนี้คือดีสุดละถ้าอันนี้คือดีสุดแล้วครับเพราะว่ามันเราสามารถเลือกจะเล่นเกมได้เลือกการ์ดได้ครับนะ ถือว่าโอเคสุดละ ส่วนที่เหลือก็เฉยๆนะครับนะอยู่ที่ความชอบกันละกัน ต่อไปครับผมโอดิฮันนะครับนะโอดิฮันนี่มีรูปแบบที่น่าสนใจอยู่หลายอันนะครับ อันแรกครับผมก็คือจะเน้นในเรื่องของการปั่นฮิตนะครับนะก็คือ damage จะลดลงครับผมแต่ฮิตที่จะกลายเป็น 4 ฮิตแล้ว แล้วก็มี damage แรงขึ้นครับผม 40%ตามจำนวนการ์ดบายนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ damage แรงขึ้นครับผม104 184%นะครับผมแล้วก็บวก 60%ตาม stack การ์ดบายครับอันนี้จะเป็น 3 ฮิตนะครับนะก็ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดไม่มีการ์ดใบไหนครับผมบนมือเลยนะครับนะก็จะได้เพิ่มอีก2ฮิตนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น5ฮิต อันนี้ก็ถ้าเกิดลำดีๆ ก็จะได้ฮิตที่เยอะมากนะ อันนี้จะเป็นสร้างการ์ด Moon Slash ครับผมขึ้นมานะครับนั้นแล้วก็ทำการนะครับผมลดค่าร่ายการ์ดเหล่านั้นลดลง1ครับ ก็เลยทำให้การ์ด Moon Slash ของเราเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นร่ายศูนย์นะครับผมแล้วก็ปั่นได้4ฮิตนะครับนะก็ถือเป็นอีกใบนี้ที่ผมชอบนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครเล่นในส่วนของ basic card ก็ยิ่งได้ damage ที่เพิ่มมากขึ้นครับ สุดท้ายครับผมเป็น unique ครับผมนะบวก 40%นะครับผมนะให้กับการ์ด Shadow of the Moon Plus นะครับนะและก็ตอนเริ่ม turn ครับเราจะได้ stack Will of Wisp มา3 stack ครับก็แล้วแต่การที่ชอบนะ แต่ที่ผมชอบจริงๆครับผมหลักๆเลยก็จะมีอันนี้นะครับนะก็คือปั่นทีเดียวไล่หนึ่งครับผมปั่น4ฮิตนะครับนะเอาไว้ทำ combo ครับผมกับพวก ไอการ์ดซึคุโยบิครับผมนะปัด stack ได้ดีมาก หรือจะเป็นในส่วนของการ สร้างการ์ดครับเอ้ยไม่สิสร้างทำ base ครับผม5ฮิตอันนี้ก็ใช้ได้ แต่อันนี้ก็ต้องลำให้เป็นนิดนึงนะแล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างการ์ด Moon Slash ออกมา2ใบครับ อันนี้ก็จะได้4ฮิตแต่ก็เป็นการใช้ action ที่เยอะเหมือนกันนะครับนะก็ดูเอาหลักๆผมชอบ3ใบนี้นะ ส่วนที่เหลือครับผมเฉยๆนะครับนะอันนี้ตีแรงแต่ว่ามันต้อง stack บายเยอะนะครับนะส่วนอันนี้ปุ่มตรงว่ามันทำให้ Shadow Moon แรงขึ้นก็จริงนะแต่ว่า มันช้านะครับ <laughs> มันช้าเกินไปครับนะ stack เอลบิทได้3วิ หลังจากที่เราแนะนำในส่วนของ EP f i d ไปเรียบร้อยแล้วครับนะก็สามารถสุดได้ง่ายๆเลยครับผมนะตัวของ Chizuru ครับผมนะต้องพยายามสร้าง stack ครับผมในส่วนของ stack บายให้ออกมาเยอะๆนะครับนะดังนั้นเนี่ยการ์ดที่เราควรจะมีใน deck ครับผมก็ควรจะเป็นการ์ดที่เพิ่มในส่วนของตัว stack หรือไม่ก็เป็นการ์ดโจมตีเยอะๆครับการ์ด shield นะครับผมจึงเป็นการ์ดที่ไม่ควรอยู่ใน deck มากที่สุดเลยนะ ส่วนในส่วนของ Moon Slash อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับว่าคุณชอบเล่นแนวไหนมากกว่ากันนะ โอเครวมๆก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว fragment กันบ้างนะครับนะ Chizuru fragment คืออะไรบ้างป่ะในส่วนของ fragment นะครับผมนะขอ Chizuru เนี่ยผมขอแนะนำนะครับผมเซตใหม่เลยครับนะก็คือจะเป็นเซตที่จะทำงานนะครับผมนะเมื่อมีการใช้การ์ด Attack 1ใบที่มีการปั่นฮิตมากกว่า 2 ฮิตขึ้นไปนะครับนะจะเพิ่ม damage ให้ 10%นะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าจะต้องใช้กับตัวละครที่เป็นธาตุมืดนะครับนะ ก็แน่นอนครับผมว่า1 turn เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ 2 ครั้งนะครับนะแล้วก็ในส่วนของที่เหลือครับผมเซต2เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Attack ครับผมนะให้เราสามารถตีแรงขึ้น ในส่วนของ Off นะครับผมนะ Off 4 Off 5 6นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเน้น crit rate ครับผมนะหรือไม่ก็เป็นในส่วนของ Attack ครับนะที่จะแนะนำนะครับนะหรือไม่ก็เป็นในส่วนของ Void Damage ครับนะในส่วนของการเซตนะของผมนี่คือ เดี๋ยวครับผมเป็น Void Damage นะครับนะอันนี้ผมพยายามจะหาในส่วนของ crit rate นะครับผมแต่ผมหาไม่เจอนะก็ค่อยๆไปอันสุดท้ายก็พยายามใส่ Attack ครับผมเข้ามานะครับจะดีที่สุดนะ Fragment ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของตัว partner นะครับนะ partner เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถใช้อิซุคุครับผมซึ่งเป็น partner ตัวใหม่ครับผมนะก็เป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยครับนะเพราะว่า partner ตรงส่วนนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ครับผมให้กับการ์ดสายโจมตีนะครับผมนะซึ่งตัวของ Chizuru ก็จะใช้ในส่วนของตัวนี้อย่างมาก แต่ถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆนะครับผมนะพอมีใครใช้งานได้บ้าง ส่วนใหญ่แล้วครับผมนะก็คงจะต้องเป็น partner ที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้พวกสายโจมตีเป็นที่ตั้งเลยนะครับนะ เนี่ยหลักๆนะครับผมนะก็น่าจะต้องหา partner ครับผมนะที่เพิ่มในส่วนของ Attack นะครับนี่ก็มีการเมื่อมีการใช้พลังโจมตีการ์ดพวกสาย Attack ครับก็เพิ่ม 10%นะครับผมอันนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะ และแน่นอนครับผมว่าจะเป็นการแปะในส่วนของสถานะแพ้ธาตุนะครับผมเพิ่มขึ้นมาได้ด้วย อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีนะครับนะ สำหรับการปลด C ของ Chizuru ครับผมนะก็มีอะไรบ้างอันแรกครับผมนะก็จะทำให้ damage ของ Shadow of the Moon ครับผมพัดนะครับนะแรงขึ้น 20%แล้วก็ทำให้ฮิวแรงขึ้นอีก 3%นะครับนะการปลด C1 ครับผมจะทำให้ตัวของ Chizuru ครับผมนะอึดตายยากขึ้นนะครับนะแล้วก็มี damage ที่แรงขึ้น ก็ถือว่าเป็น C ที่น่าปลดเหมือนกัน C2 ครับผมนะเมื่อใดก็ตามที่มีการใช้การ์ด Shadow Moon พัดนะครับผมนะก็ทำการสร้างการ์ด Shadow Moon ออกมาทันทีครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถ run skill ครับผมได้ง่ายขึ้นนะพุ่มตรงว่า C2 เนี่ยค่อนข้างจะถือว่ามีบทบาทสำคัญอยู่พอสมควรเลยครับ C3 ครับผมอันนี้ไม่มีเล็กไปครับผมนะก็ทำให้ในส่วนของ damage Ego Skill นะครับผมนะของตัว Chizuru ครับผมแรงขึ้นนะครับนะซึ่ง Ego Skill ของตัว Chizuru ครับผมนะก็จะมีการสร้าง damage แรงขึ้นครับผมนะตามจำนวนในส่วนของการ์ด Shadow Moon ที่มีการสร้างออกมานะครับนะยิ่งมีการสร้างออกมาเยอะก็ยิ่งสามารถสร้าง damage ได้เยอะมากขึ้นครับ ต่อไปครับผมนะจะเป็นการนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่มีการสร้างการ์ด Shadow Moon ครับผมนะตัวเราจะได้ stack เพิ่มมากขึ้นครับผมซึ่ง stack ตัวส่วนนี้เนี่ย stack Lunar Sharp นะครับนะก็จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% นะครับนะซึ่งก็จะสามารถ stack ได้สุดคือ 30% ครับนะ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของปลด5ครับนะก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลครับผมให้กับพวก basic card นะครับผมหรืออัปเกรดการ์ดอยู่ unique card ครับผมนะของตัวน้องแกครับ ขึ้นมา3เลเวลแล้วก็ C6 ครับผมนะก็คือ Luna Sharp นะครับผมนะเมื่อเราทำการปลด C6 นะครับนะและเราเก็บ stack Luna Sharp ครับผมนะถึง3 stack เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยและมีการใช้การ์ด Shadow Moon Plus นะครับนะก็จะทำให้มีฮิตเพิ่มอีก1ฮิตครับก็จะส่งผลทำให้การ์ด Shadow Moon Plus ของเราเนี่ยก็มี damage ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนะซึ่งถือว่าดีมาก ต่อไปก็จะมาพูดในส่วนของการปลด C กันบ้างนะครับนะอย่างที่บอกไปครับนะว่าตัวของ Chizuru นะครับผมนะเราสามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนเป็น C0 แล้วครับนะแต่ถ้าเกิดอยากให้เก่งจริงอยากให้เทพจริงครับผมแนะนำสตาร์ทที่ C2 นะครับนะ C1 ครับผมนะมันทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นแล้วก็ฮิวเยอะขึ้นครับซึ่งก็ถือว่าช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่นะเอาจริงจากการที่ดูจากการ gameplay มาแล้วนะครับนะเอาจริงก็คือฮิวขึ้น 3% มันก็ไม่ทำให้ชีวิตแตกต่างขึ้นมากเท่าไหร่ครับ damage แรงขึ้น 20% ก็ถือว่าดีนะแต่ว่า มันก็จะแค่แรงขึ้น 20%ไม่ได้ช่วยอะไรครับนะไม่ได้ส่งผลในส่วนของ gameplay ที่แตกต่างมากขึ้นกว่าเดิม แต่สำคัญจริงๆครับผมคือ C2 ครับ C2 เนี่ยก็คือจะเป็นการ create card นะครับผมนะเมื่อมีการใช้ Shadow Moon Plus ทำให้เราสามารถเก็บ stack ครับตรงส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับนะดังนั้นเนี่ย C2 ครับผมนะค่อนข้างจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับตัวของน้อง Chizuru นะครับนะส่วนจะปลดอีกทีนึงครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว C4 นะครับผมนะที่มีการเพิ่ม damage ครับผมให้กับตัวของ ตัว Chizuru นะครับนะเพราะว่าเป็นการเพิ่ม stack ครับนะได้สูงสุดถึง 30%เลยก็ถือว่าโอเคเลยครับนะ ส่วน C5 อันนี้ก็เป็นการเพิ่มในส่วนของ potential ครับผมเป็นการ up level นะครับนะก็ช่วยได้เหมือนกันนะแล้วก็สูง6ก็คือ C6 ครับนะที่มีการเพิ่มฮิตนะครับผมให้กับการ์ด Shadow Moon Plus นะดังนั้นเป็นเสร็จครับผมนะตัว Chizuru เนี่ยสำคัญก็คือ C2 C4 แล้วก็ C5 C6 นะครับผมตาม step ไปนะ โอเคครับ ในส่วนของ potential ของตัว Chizuru นะครับนะก็จะเป็นหนักไปทางสายของการ์ด Blue Slash นะครับนะก็คือ basic card นั่นเองครับนะก็ทำให้ Blue Slash เนี่ยของเราเนี่ยตีได้ง่ายขึ้นนะครับนะแล้วก็ damage ก็แรงขึ้นด้วยครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครจะเล่นในส่วนของ Chizuru นะครับผมสาย basic attack ครับผมก็สามารถเล่นได้นะก็อย่าลืมอัพโพสองอันนี้นะครับนะแต่ก็อย่าลืมอัพโพสุดท้ายครับนะที่จะเป็นการเสริม damage ครับผมให้กับการ์ดของ Chizuru ด้วยนะครับนะดังนั้น potential ของ Chizuru ก็สามารถเล่นได้นะและถ้าเกิดใครจะอัพในส่วนของ basic card ครับผมก็สามารถอัพในส่วนของพวก basic card อัปเกรดตรงส่วนนี้ได้นะครับนะผมก็อัพไปโพสิบครับก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย มาแนะนำในส่วนของ deck เบื้องต้นของตัว Chizuru กันบ้างดีกว่านะครับนะโดย deck เบื้องต้นของ Chizuru ครับผมก็พยายามหาการ์ดที่มีการปั่นฮิตเยอะๆเข้าไว้นะครับนะอย่างเช่นการ์ดใบนี้ครับผมนะที่ปั่น 4 ฮิตครับผมนะแล้วก็ทำการลดค่า cost เมื่อมีการจั่วการ์ดออกมานะครับนะซึ่งถ้าเกิด deck เราครับผมนะมีตัวละครที่โดดเด่นเรื่องของการจั่วนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับนะก็สามารถเอามาเล่นคู่กับตัวน้องแกได้นะครับนะ ซึ่งเนี่ยครับผมว่า เราก็สามารถไล่สูตรครับผมปั่นได้ถึง 4 ฮิตเลยนะหรือจะเป็นตัวของการ์ดโอดิฮันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการปั่นฮิตถึง 4 ฮิตเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการเพิ่ม damage 40%ตาม deck บายนะครับนะค่าบายของเราครับนะยิ่งบายเยอะก็ยิ่งได้ damage เยอะขึ้นครับดังนั้นการปั่นฮิตครับผมก็จะใช้ตัวส่วนนี้ง่ายขึ้น ส่วนซึคุโยมิของผมครับผมนะจะเป็นการ stack ครับผมนะตามจำนวนฮิตครับผมต่อฮิตเลยนะดังนั้นเนี่ยก็สามารถเอามา combo ครับผมนะกับการ์ดของตัวโอดิฮันนะครับผมหรือจะเป็นการ์ด Forbidden ใบนี้ก็เอามาเล่นได้ครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของการ์ด Attack ครับนะก็จะเป็นการเลือกการ์ดโจมตี1ใบครับผมนะจากใน deck ขึ้นมือนะครับซึ่งผมก็จะเอามาเลือกในส่วนของตัวคาร์บิเฟมนะครับนะซึ่งคาร์บิเฟมของผมเนี่ยก็จะเอาไว้ในเรื่องของการปั่น stack hit เช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเกิดเรานะครับผมนะใช้การ์ดใบนี้ครับผมเราสามารถจะดึงในส่วนของการคาร์บิเฟมก็ได้นะครับผมนะหรือจะเป็นการ์ดนะครับโอดิฮันหรือจะเป็นในส่วนของตัวการ์ด Forbidden ครับผมก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการ์ด Attack ครับผมก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เอามาใช้งานได้ดีมากนะครับนะส่วนการ์ดผูกของผมเนี่ยเป็นการ์ดสุ่มนะครับผมในเรื่องของการ activate นะครับผมการ์ดเพื่อของเรา2ใบนะซึ่งบางครั้งมันก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะส่วน Shadow Moon นะครับผมอันนี้ผมมันไม่มีอะไรให้ผมเลือกจริงๆครับนะก็เลยต้องก๊อปมานะครับนะเพราะที่เหลือแม่งก็คือ งี่เง่าหมดเลยครับนะดังนั้นเนี่ยถือว่ามี Shadow Moon 2ใบก็ไม่ได้แย่อะไรครับผมนะก็อย่างน้อยก็ทำช่วยให้เราสามารถจะก๊อปในส่วนของ stack plus ได้ง่ายขึ้นนะครับนะส่วน object ส่วนใหญ่ครับผมที่ผมสวมใส่เนี่ยผมก็จะใส่พวกเพิ่ม damage นะครับนะก็มี discard ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เพิ่ม damage 10%ครับซึ่งผมเอามาเล่นคู่กับเนียนะครับนะก็สามารถ boost damage ครับผมให้กับตัวของ Chizuru ได้ดีมากนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นการโดน damage ครับผมก็จะเป็นการติด mark นะครับผมให้ตีแรงขึ้น แล้วก็อันนี้มีการจั่วครับผมนะก็จะได้ damage แรงขึ้นนะอ่ะก็รวมๆก็จะประมาณนี้กันละกันนะครับนะ ไปดูในส่วนของ gameplay กันบ้างดีกว่า อันนี้คือในส่วนของทีมของผมนะครับนะที่เอามาเล่นคู่กับตัวของน้อง Chizuru นะครับนะหลักๆก็จะมีตัวของ Chizuru นะครับนะแล้วก็เนียนะครับผมแล้วก็ตัวของเทสซานะครับนะซึ่งบิวของตัวเนียนะครับผมเนี่ยก็จะเป็น deck สาย Realm นะครับนะก็ทำให้สามารถเล่นในส่วนของ Realm ที่ง่ายขึ้นนะครับนะ แล้วก็ตัวของเทสซาครับนะก็จะเป็นการสร้างตีมีดครับผมออกมาแล้วก็ปามีดรัวๆครับผมนะเพื่อปั่นฮิตนะครับผมในแต่ละรอบเนี่ยให้เราได้ stack ในส่วนของ stack บายได้เยอะขึ้นนะครับ รวมๆก็จะประมาณนี้นะป่ะ
大丈夫かな。
เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับนะเราก็จะทำการผมลืมบอกไปเนี่ยผมใส่เซตนี้ด้วยนะครับนะเป็นเซตที่เริ่มต้นเนี่ยจะทำการลดค่าร่ายนะครับนะให้กับ ตัวเทสซานะครับนะเซตที่ทำการเริ่มต้นเนี่ยจะทำการสุ่มการ์ดในมือของเราครับผมลดค่าร่ายกลายเป็น0นะครับใน1 turn นะซึ่งก็จะช่วยได้เยอะครับส่วนของเนียเนี่ยก็จะมีนะครับผมนะ object ครับผมที่สามารถร่าย activate ในส่วนของการ์ดรีบนมือได้1ใบนะครับนะก็ทำให้เราสามารถวน skill หรือร่าย skill ตั้งแต่เริ่มต้นได้ง่ายขึ้นครับ มาเริ่มต้นก็ทำการนะครับนะใช้การ์ดครับผมนะ สุคุโยมิครับผมก่อนเลยนะ
深い暗闇へ
จากนั้นครับผมก็ทำการนะครับนะใช้การ์ดคาร์บิเฟมครับผมแปะ
決断を。
stack ครับนะ
滅せよ。
จากนั้นครับผมศัตรูก็จะติดในส่วนของ stack ครับ curse นะครับตัวส่วนนี้ทุกครั้งที่เราโจมตีก็จะได้ stack Wish of Wish นะครับผมตัวนี้มาเรื่อยๆที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมที่เหลือก็ทำการโจมตีตามปกติได้เลยนะครับ
館長、信じてる。これで役に立てて。
เนี่ยก็คือปัดปุ๊บเนี่ยก็จะได้2ฮิตครับผมตีแล้วก็จะ stack มา2ฮิตนะ จบ turn นะครับ
どういうのがどんなものか、もうすぐわかるよ。チューニングしよっと。
อือฮึ อ่ะก็ตามนี้ไปครับ เก็บไปก่อนนะครับนะ
失敗したらどうしよう。館長、信じて苦しみは深まるだけ。
แปะ curse ไปก่อนนะครับ แล้วก็สุคุโยมิครับอันนี้จังหวะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะก็เลยอาจจะปัดฮิตได้ไม่คุ้มค่านะ
諦めは。黄昏の影、
เพราะตอนนี้เราก็ใบแค่หนึ่งครับผมยังไม่คุ้มค่านะครับนะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละมันก็จะปัดได้ถึง3ฮิตนะครับนะก็ถือว่าเก็บ
決断を。
stack ไปก่อนก็แล้วกัน
はっ。
นะครับผมเนี่ยก็จะได้3ฮิตแล้วก็สร้าง Shadow Moon อีกใบหนึ่งนะครับนะตีไปครับ
失敗したらどう
อันนี้จะเก็บไว้ก็ได้นะครับนะยังไม่ต้องรีบนะเพราะว่าเราจะรอขึ้นในส่วนของ Shadow Moon พัดขึ้นมาก่อน
テンポ上げちゃうよ。カモ
ลีนก็ทำงานไปนะครับสุ่มการ์ดครับ
ン。はっ。
แล้วก็เกียร์นะครับนะ
感想もちゃんと聞いてね。
จั่วอีก2ใบนะครับ
館長、信じてる。
จั่วมาก่อนนะฮิวแล้วก็ สร้างดาบก่อน
闇をかき集めて。テンポ上げちゃうよ。
โอเคนะครับนะ
切らねば鉄壁の守りを。
เอาโอดิฮันขึ้นมานะครับนะ ตีมีดครับ
失敗したらどうしよう。私の不運は
แล้วก็แปะเลยครับ
すごい回ります。
เนี่ยครับผมก็อ้าวตายซะแล้ว <laughs> เนี่ยคือประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมนะคือไปตีบี้ครับผมนะจากนั้นก็ทำการใช้ในส่วนของการ์ดวิดออฟวิดครับผมนะเพื่อปั่นแล้วก็สามารถใช้ในส่วนของโอริฮันนะครับนะหรือใช้การ์ดในส่วนของแอคแท็กครับผมทำการ
苦情なら謝罪を熱するため。
search การ์ดได้เอามาคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะก็เอาไปลองจัดดูกันแล้วกันค่อนข้างจะเล่นสนุกดีครับในส่วนของตัว Chizuru นะครับ ในส่วนของตัวละครที่เหลือครับผมที่ Official แนะนำนะครับผมนะก็จะมีนูเล่นะครับผมนะที่สามารถเอามา buff นะครับผมให้กับตัวของ Chizuru ครับผมทำให้สามารถตีได้แรงขึ้นนะครับนะหรือจะเป็นตัวของตัวโจ๊กเกอร์ครับผมเอามาเปลี่ยนการ์ดสับการ์ดอันนี้ก็ทำได้นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของตัวยูกินะครับนะแต่ว่ายูกิเนี่ยผมแนะนำว่าต้องพยายามปรับในส่วนของค่าไล่ครับผมให้เป็นค่าไล่สูตรนะครับนะจะทำให้ play เกมได้ง่ายกว่านะครับนะโอเคครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้กันแล้วกันครับผมสำหรับแนวทางการปั้น Chizuru นะครับหากมีข้อสงสัยประการใดครับผมก็สามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้เลยครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ